วันนี้นะคะมากินเส้นใหญ่ นะคะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่จ้าเนี่ยนะคะมีแครอทด้วยนะคะ รวมหมดแล้วก็ใส่พริกป่นนะคะ มากินได้เลยนะจ๊ะวันนี้เรากิน แบบง่ายๆนะคะ อร่อยก็อร่อย นี่นะคะคลุกไปคลุกมาใส่ไข่ด้วยนะ ใส่ไข่นะคะ เจ้านี้เขาอร่อยนะเนี่ยอันนี้นี่เป็น เอ่อผัดซีอิ๊วซื้อนะคะ ลองมาทานดูนะคะเขาบอกว่าใส่ผักรวมหลายอย่างนะคะเราก็เคยซื้อร้านนี้ประจำเนาะ แต่ว่าเขาไม่เคยขายผัดซีอิ๊วนะแต่วันนี้เขาทำผัดซีอิ๊วใส่นะคะชุดหนึ่งสามสิบห้าบาทนะเนี่ยเนี่ยนะคะจานนี้สามสิบห้าบาทนะคะ แต่ก่อนไม่ถึงหรอกค่ะ แต่ก่อนก็สามสิบหรือยี่สิบห้า ผัดอร่อยนะคะ กินง่ายด้วย ผัดอร่อยและกินง่าย อร่อยมากเลยค่ะ อืม ไม่ ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ เขาเขาก็มีปรุงมาเรียบร้อยแล้ว ใส่แครอทด้วยก็อร่อยไปเลย ร้านนี้เราก็ซื้อเขาก็ขายหลายอย่างนะคะขายก๋วยเตี๋ยวน้ำ แล้วก็เตี๋ยว ทุกอย่างข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงนะคะแล้วผัดซีอิ๊วนะคะอาหารตามสั่งนะคะ เราก็ไปแต่ละที่นะคะว่า ร้านไหนที่เขาก็ทำอร่อยบ้างนะ ทำอร่อยเราก็ซื้อมาทาน ผัดนุ่มๆ กินแล้วสบายสบาย กินแล้วสบายสบายค่ะ วันนี้ก็วุ่นแหละ นั่งนั่งทำคลิปนี้กิน แล้วก็ไปทำคลิปนี้ ทดลองอยู่นะจ๊ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ ผัดซีอิ้ว ผักรวมนะคะ ใส่ไข่นะคะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้แล้วกันนะคะ เป็นคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะคะ เอามามากินมาทานกันนะคะ เป็นคลิปที่เป็นเกี่ยวกับการกิน เมนูที่เราแนะนำเราจะทานอะไรวันนี้เราจะกินอะไรนะคะ เราก็มาแนะนำนะคะ ทานให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ รับชมคลิปนี้จง มีแต่ความสุขนะคะ เกี่ยวกับการกินด้วยนะคะ นึกไม่ออกอะไรไม่ออกก็เข้ามาชมนะคะแล้ววันนี้มาชมแล้วเห็นคลิปผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่น่าทานก็ไปซื้อนะคะ หรือว่าไปทำเองก็ได้ หรือก็ อาหารตามสั่งก็ได้นะคะ ถ้าทำเองก็อร่อยนะคะ แต่ร้านนี้อร่อยวันนี้เรากินคนเดียวก็เลยไม่ไม่ทำค่ะ ก็เลยซื้อมาทานนะคะ อร่อยใช้ได้เลยจ้ะ เป็นเมนูที่แบบว่าเรากินแล้วมัน สบายสบายนะคะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีความสุขทางกายและใจและครอบครัวในครัวเรือนนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ